สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ตั้ม คนติดดินนะครับ อาจจะมีแบบว่าเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเริ่มทำงานกันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ตอนเช้าๆนะครับ เรายังไม่ได้ไปเอาตู้นะครับ ตู้นี้เหลือจากเมื่อวานนี้ที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ มาพูดถึงกับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัว 15 เลยนะ ตัว 15 RCF ตัวนี้บอกว่าเสียงดีเสียงหนาเสียงแน่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ มาดูงานภายในกันก่อนว่างานภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ เราใส่ใยก็ใส่ประมาณนี้เลยนะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใส่ใยไปไม่เต็ม เต็มตรงนี้ปิดตรงนี้คือเราปิดตรงนี้ ผมจะอธิบายตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะ ตรงนี้คือไม่ให้แบบว่าแหลมล้นมาใส่กลางนะ ไม่ให้กลางไปปะทะกับแหลม มันจะทำให้แบบว่ากลางพุ่งขึ้น แหลมพุ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหม ผมก็จะยิงมาแล้วก็ผมพับไว้แล้วก็ยิงทับเข้าอีกรอบนะ เพื่อไม่ให้แบบว่าใยแก้วมาบังขวดลมตรงนี้ เพื่อให้เสียงมันแบบว่าเดินสะดวกนะ เสียงจะได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้แรงแน่นอนนะครับ สเปคที่เราจะประกอบก็จะเป็นสเปคไฟเตอร์นะครับ เป็นสเปคไฟเตอร์นะ เป็นสเปคไฟเตอร์ที่แบบว่าราคาอยู่ที่ใบละ 5,800 นะครับ มีแบบไดเล็ก ไดเล็กคอเล็กก็มีอยู่ที่ใบละ 4,800 นะครับ ตัวนี้นะ นี่เลย มาเข้ามา network กันดีกว่าว่า network เราใช้เป็นตัวอะไรนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ network เราเป็น 2510 นะครับ ตัวนี้ network ตัวละ 800 บาทนะครับ ตัวนี้ network ตัวใหญ่ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ เนี่ย ผมก็เป็นผู้ชายเนาะ มือมันก็จะใหญ่กว่านิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันมีตัวที่ใหญ่กว่านี้นะ เป็นตัว 950 นะ ตัวนั้นใหญ่มาก นี่เลยนะครับ เราจะประกอบสี่ใบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบดอกขึ้นมาให้พี่ๆน้องๆดูนะ นี่นะครับ เราก็ทำการวางดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พี่ๆน้องๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ สวยไหม นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคพร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ 5,800 นะครับ ที่เรากำลังแบบว่าจะประกอบอยู่นี้ใบละ 5,800 นะครับ สเปคเราก็มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยนะ วัตต์นะครับ วัตต์แล้วก็ค่าอะไรต่างๆอยู่นี่นะครับ เป็นดอก 15 โครงหล่อไว้ พันนอกพันในนะครับ อัดได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าดอกจะขาดดอกจะพังนะครับ ไดที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นไดไฟเตอร์นะครับไฟเตอร์ 51A แล้วนะครับ ปากก็จะเป็นปาก 10 คอนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้แบบว่าดีแน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เห็นไหมครับ ราคาอยู่ที่ใบละ 5,800 นะครับ มีสเปครองด้วยนะ เป็นดอกไฟเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าไดไม่เหมือนกันนะครับ ไดจะเป็นเล็ก ไดจะเป็น 440 นะครับ แล้วคอปากก็ปาก10เหมือนกัน แต่จะเป็นคอนิ้วครึ่ง เอ้ย เป็นคอนิ้วนะครับ ไม่ใช่คอนิ้วครึ่ง นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ ตัวนี้ผมจะมาพูดถึงแบบว่าความแรงนะครับ ตัวนี้แรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้แรง เพราะว่ามันเป็นไฟเตอร์ดอกพันนอกพันในนะครับ อย่างเช่นแบบว่าดอกตามท้องตลาดทั่วไปไปได้แบบว่า 50 นะ ดอกทางร้านเราก็จะไปได้สัก 8-90 เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไว้พันนอกพันในอัดได้เต็มที่นะครับ ตัวนี้เหมาะกับแบบว่างานกลางแจ้งนะครับ ที่แบบว่าเล่นแรงๆนะครับ เล่นแรงๆนะ แนะนำว่าแรงๆนะครับ แรงๆ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟเตอร์นะครับ ไฟเตอร์คือแบบว่ายอดนักสู้นะครับ ตัวนี้ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ แบบว่าเล่นงานกลางแจ้งนี่ไปไม่มีผิดหวังนะ เสียงนี่หนาปึ๊กนะครับ เพราะว่าเราทำกันตรงนี้อยู่แล้วนะ กลางยิ่งจะมาชัด เราปิดตรงนี้ไว้อยู่ไงครับ ปิดตรงนี้ไว้ กลางยิ่งมาชัดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ วันนี้ก็4ใบนะครับ แต่ว่านะผมจะไปเอาตู้แล้วแหละ ผมจะต้องประกอบตัวนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็จะเอาตู้มาลงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตแบบว่าสถานการณ์จากทางร้านเรานะครับ ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมเนาะ ยังปังๆนะครับ ใครก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆกันนะครับ แบบว่าประสบผลสำเร็จในแบบว่าในแบบทุกด้านหน้าที่การงานนะครับ นี่เลยนะครับผมขอตัวไปแบบว่าประกอบตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ผมยิงตู้ให้ดูด้วยนะครับ
มาถึงขั้นตอนการใส่สายนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ เราก็พันพันพันบิดบิดบิดเกลียวแบบนี้นะฮะแล้วเราก็เอาเข้านะครับ แดงเข้าแดงนะครับ พี่ๆน้องๆแดงเข้าแดงนะครับดำแล้วก็ดำเข้าดำนะครับ ตัวนี้การวางปากก็ต้องวางดูด้วยนะครับ ดูด้วย <laughs> เพราะว่าถ้าวางลึกเกินไป เพราะว่าจะไม่มีรูยิงน็อตนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบว่าเป็นรูเข้าด้านในนะครับ เราต้องวางและเราต้องดูด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ พี่ๆน้องๆใส่สายแดงเข้าแดงดำเหมือนดำเข้าดำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม แดงเข้าแดงดำก็ดำเหมือนเดิมเลยนะครับ การใส่ตู้ยิงตู้นี้ผมคนเดียวเลยนะ ผมทำคนเดียวเลย เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าๆอยู่ไงครับ ยังไม่ได้ไปเอาตู้ เอ้ย นี่ครับ มาถึงการใส่ดอกนี่ โอ้โห ใส่ยาก เพราะว่าช่างเรายิงตรงอันที่จะสอดดอกเข้าไป ทีนี้นิดเดียวเองครับ เพราะว่ามันติดนะครับ ผมก็เลยเอามือกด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 ติดคือติดขอบเฉยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ การยิงดอกเราก็ยิงซ้ายยิงขวาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันกระเดิดนะครับ เพื่อไม่ให้ลมออกนะครับ การยิงไม่ใช่ว่าจะยิงผังเดียวกันไปหมดเลยนะครับ เราต้องยิงผังตรงข้ามก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาไล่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 นะครับ นี่คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่แบบว่า ยิงไม่ให้ดอกมันกระพือและไม่ให้ลมมันออกนะครับ ดูเลยพี่ๆน้องๆ ตอนที่แบบว่าก่อนที่ผมจะยิงปากนะ ผมต้องขยับปากให้แบบว่าให้อยู่ในมุมที่แบบว่าสวยงามเห็นไหม มันจะได้ balance กันกับดอกแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าสวยขึ้นไม่ใช่ว่าทันแบบว่าทันและยิงเลยยิงไปเลยนะ มันจะแบบว่า ดอกกับปากก็จะอยู่อีกระยะหนึ่งมันก็จะไม่สวยนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แบบว่าคุณลูกค้าอยากซื้อตู้จากทางร้านเราไปใช่ไหมครับ เขาก็อยากได้แบบว่าตู้ดีตู้งามใช่ไหมนะครับ เสียตังค์ไปตั้งเยอะ เอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ ก็นี่นะครับ บางทีก็จะอาจจะมีแบบว่าภาพกระตุกนะครับ เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้แล้วก็ <laughs> เพื่อนๆผมก็เดินแล้วเถ้าแก่ผมก็อยู่ใกล้ซะด้วย มันเป็นไม้พื้นเป็นไม้นะครับ แต่ว่าเวลาแบบว่าที่เราเดินมันต้องแบบสะเทือนและกระเดิดขึ้นมาหน่อยนะครับ มันก็จะทำแบบว่าให้ภาพมันกระตุกกระตุกแบบนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับนี่เลยครับ ผมทำการยิงปาก ผมก็ยิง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 ไปแบบนี้นะครับ ยิงยิงยิงดอกแล้วก็มาไล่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 ยิงปากแบบนี้เลยนะครับ คือที่จริงมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนี้หรอกนะครับ ผมแค่แบบว่าเร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ เร่งความเร็วขึ้นมา ถ้าแบบว่าผมไม่เร่งความเร็วขึ้นมา แล้วพี่ๆน้องๆเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวพี่ๆน้องๆจะน่าเบื่อเอานะครับ <laughs> นี่เราก็ทำการยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เราก็ทำการยิงดอกยิงอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับนี่เลย นี่นะ เป็นสเปคไฟเตอร์นะครับ ปาก 10 คอนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ได510 นะครับ network ตัว 800 แรงแน่นอนนะครับ อัดได้เต็มที่เลยนะครับ อาจจะแบบว่ามีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่านี่เลยนะครับ งานเยอะ เพิ่งจะเอาตู้ลงมานะครับอ่ะไม่เป็นไร ผมถ่ายก่อนเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแล้วก็จะลองเสียงนะ แต่ว่าไม่ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงหรอกครับ เพราะว่ามัน ลง YouTube มันแบบว่ามีลิขสิทธิ์เยอะครับ ก็เลยกลัวว่าติดลิขสิทธิ์นะครับไม่เป็นไรครับเนี่ย ผมต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ดูครับ เพื่อนผมเอาตู้เขียนไดเล่12 ไปยิงแล้วนะ ผมต้อง ไปทำงานก่อนนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ ว่าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูคลิปอะไรคลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ